พ่อและฉันไม่ได้เจอกันมาหนึ่งปีแล้ว ในขณะที่ฉันเรียนอยู่มหาลัย และในที่สุดวันหยุดยาวก็เริ่มขึ้น ประตูเปิดออก แต่แทนที่จะเป็นพ่อฉันเห็นอดีตเพื่อนนักเรียนของฉัน โบนี่ เธอเคยแกล้งแย่งเงินค่าอาหารกลางวันของฉันไป ฉันไม่เข้าใจว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ แต่เห็นโบนี่โชว์แหวนอย่างยินดีและบอกว่า เธอเป็นคู่หมั้นของพ่อฉัน นี่เป็นการเล่นตลกใช่ไหม พ่อออกมาและบอกว่าดีใจที่ฉันกลับมาสักที แล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาไปที่ห้องครัวเพื่ออุ่นอาหารเย็น สามปีก่อน พ่อหย่ากับแม่เพราะติดการพนัน มันไม่ง่ายสำหรับฉัน แต่ฉันแข็งแกร่งและฉันรับมือได้ แม่ชอบเล่นพนันกับฉันด้วยเงิน และมักจะโกรธเมื่อฉันชนะ พ่อของฉันเสียใจมากหลังจากที่แม่จากไป ฉันจึงรับผิดชอบดูแลบ้านทั้งหมด ให้กำลังใจเขาในขณะที่เขาต่อสู้กับโรคซึมเศร้า เราสนิทกันมากขึ้น ฉันรักพ่อมาก ฉันสาบานกับตัวเองว่าฉันจะไม่เดินตามรอยแม่ ฉันหวังว่าแฟนใหม่ของพ่อจะดี แต่เห็นได้ชัดว่ามันต้องไม่ใช่โบนี่ ในโรงเรียนเธอเอาแต่แกล้งทุกคน ตลอดทั้งเย็นเธอไม่ให้ฉันพูดแทรกเลย เธอมัวแต่พูดเรื่องของเธอและอวดต่างหูเพชรที่พ่อซื้อให้ ใช่ เขาคงใช้เงินจำนวนมากซื้อมัน ฉันทนมองเธอต่อไปไม่ไหว ฉันจึงไปล้างจาน แต่แม่เลี้ยงคนใหม่ตามฉันมา จู่ๆเธอก็ตัดสินใจขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราที่โรงเรียน และเธอยังบอกอีกว่าเธอรักพ่อของฉันจริงๆ ใช่แน่นอน พ่อหลงไหลเธอ และเธอก็เอาเงินจากเขา ฉันไม่เชื่อคำพูดของเธอแม้แต่คำเดียว พ่อต้องลืมตาตื่นให้เร็วที่สุด ฉันวางแผนที่จะใช้ช่วงเวลาวันหยุดทั้งหมดที่นี่ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจตามโบนี่ทุกย่างก้าว เธอจะต้องเผยธาตุแท้ออกมา และในวันที่สอง ฉันสังเกตเห็นโบนี่มักโทรหาใครบางคนอยู่ตลอดเวลา และถ้าฉันเข้าไปในห้อง เธอก็หยุดสายทันที เธอกำลังซ่อนอะไรอยู่โบนี่ ในขณะที่เธออาบน้ำ ฉันเดินไปดูรอบๆห้องของเธอ ฉันเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งบนชั้นวาง มีหมายเลขโทรศัพท์และชื่อคาร์ล เขาอาจจะเป็นคนรักของเธอ ฉันหยิบกระดาษมาเก็บไว้ มันจะมีประโยชน์ในการใช้เปิดเผยโบนี่ในเวลาที่เหมาะสม แต่ที่น่าสงสัยที่สุดคือ เมื่อพ่อของฉันทำงานดึก โบนี่มักจะออกไป ฉันเคยถามเธอว่าจะไปไหน แต่โบนี่ตอบอย่างใจเย็นว่าไปเล่นโยคะ แน่นอน ทุกคนสวมชุดรัดรูปไปเล่นโยคะ ฉันโทรหาพ่อและถามที่อยู่ของศูนย์โยคะ ฉันโกหกว่าอยากไปรับโบนี่หลังเลิกเรียน มันผิดปกติพ่อรู้ พ่อดีใจมากที่ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจเป็นเพื่อนกับแม่เลี้ยง และฉันก็ไปตามที่อยู่ทันที แน่นอนว่าโบนี่ไม่ได้อยู่ที่นั่น เพราะศูนย์โยคะปิดซ่อม นั่นคือจุดจบของความสัมพันธ์นี้ โบนี่ พอกลับมาบ้านแล้ว ฉันบุกเข้าไปในห้องนั่งเล่น และฉันอยากจะบอกความจริงที่ว่าโบนี่มีคนอื่น แต่พ่อดูเครียด เขามองมาที่ฉันอย่างเย็นชา และบอกว่าเงินจำนวนมากมายหายไปจากบ้าน ทันใดนั้นก็มีคนโทรหาเขา มันเป็นสายด่วน ฉันไม่มีเวลาแม้แต่จะบอกว่ามันเป็นความผิดของโบนี่ สุดท้ายเขาก็เสริมว่าหากไม่มีเงินก่อนที่เขาจะมา เขาจำเป็นต้องใช้มาตรการจริงจัง ฉันไปที่ห้องของฉันอย่างขมขื่น พ่อเชื่อใจฉันเสมอ และตอนนี้เขาสงสัยว่าฉันขโมยเพราะยายโบนี่ ฉันรู้ว่าโบนี่เอาเงินไป ฉันต้องทำให้เธอเอาทุกอย่างมาคืน ก่อนพ่อจะกลับมา คราวนี้ฉันจะระวังมากขึ้น และเย็นวันนั้นฉันก็ขับรถตามแท็กซี่ที่โบนี่ขึ้นไป แต่ระหว่างทางรถของฉันมีปัญหา ให้ตายสิ ฉันไม่สามารถปล่อยโบนี่ไปได้ จากนั้นฉันก็กระโดดออกไปกลางถนนและหยุดรถคันแรก ฉันขอร้องให้คนขับตามแท็กซี่ข้างหน้าไป แต่เขาขอเงินจำนวนมหาศาล แทบจะทั้งหมดที่ฉันมี เอาไงดี แล้วฉันก็ตกลงเราจึงตามไป โบนี่เข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง นี่คือที่ที่เธอจะมาผ่อนคลายกับคนรักของเธอสินะ เธอจะหนีไปไหนไม่ได้อีก ฉันลงจากรถแล้วรีบตามเธอเข้าไป ฉันเฝ้ามองโบนี่เดินไปที่ลิฟต์ แต่อย่างไม่คาดคิด เธอมุ่งไปที่บันไดแล้วลงไปที่ชั้นใต้ดิน เธอกำลังจะไปไหน ฉันวิ่งตามโบนี่ทันที มีประตูเหล็กอยู่ชั้นล่าง แปลก ไม่มีวี่แววอะไรเลย ฉันดึงด้ามจับเบาๆ แล้วฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องโถงขนาดใหญ่ มีเครื่องสล็อตและผู้หญิงในชุดราตรีทุกที่ นี่คือคาสิโนใต้ดิน แต่โบนี่อยู่ที่ไหน ฉันเริ่มมองย้อนไปอย่างกระสับกระส่าย และทันใดนั้นฉันก็เห็นโบนี่ในฝูงชน ตอนนี้เธอคงได้พบกับคาร์ลคนนั้นแล้ว แต่โบนี่นั่งลงที่โต๊ะไพ่ ฉันปล่อยให้เธอใช้เงินพ่อไม่ได้ ฉันจึงเข้าไปใกล้เธอและโยนกระดาษลงบนโต๊ะ ที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคาร์ลคนรักของเธอที่ฉันเอามาจากห้องของโบนี่ อธิบายมาเดี๋ยวนี้นะ เธอกลัวมาก เธอเริ่มพูดพร่ำว่า เธอเสพติดและไม่สามารถต้านทานการพนันได้ และเธอก็เริ่มขอร้องไม่ให้ฉันบอกพ่อ ไม่มีทาง เราทรมานมากมายกับการติดการพนันของแม่ และตอนนี้เธอก็ด้วยหรือไง กาดสองคนเดินเข้ามาหาเรา คุณต้องการอะไร แต่หนึ่งในนั้นจับแขนโบนี่อย่างโหดเหี้ยม และพาเธอไปที่ไหนสักแห่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น การ์ดอีกคนถามฉันอย่างสงสัยว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่า ฉันรู้สึกหนาวสั่นลงกระดูกสันหลัง ฉันรู้ว่าฉันต้องหนีจากเขาให้เร็วที่สุด และฉันจึงบอกว่าฉันแค่ต้องการไปห้องน้ำ ฉันรู้สึกหวาดเสียวมาก เพราะคนที่จับเธอไปดูน่ากลัวมาก ทันทีที่การ์ดหันไป ฉันก็เดินตามโบนี่ไป โดยไม่ให้ใครสังเกตเห็น ประตูห้องที่เธอถูกพามาเปิดออก ฉันมองเข้าไปข้างใน และเห็นโบนี่ยืนอยู่ตรงหน้าชายคนหนึ่ง เธอเรียกเขาว่าคาร์ล และร้องไห้ขอให้เขาชะลอหนี้ของเธอ แต่คาร์ลคนนี้ให้การ์ดเอากระเป๋าจากเธอ และการ์ดทำตามทันที และเอามันไปจากโบนี่ เขาทิ้งของในกระเป๋าลงโต๊ะ และฉันเห็นเงินจำนวนหนึ่ง แล้วฉันก็เข้าใจทุกอย่างทันที ฉันรู้แล้วว่าโบนี่เป็นขโมย เธอเป็นคนเอาเงินจากพ่อไป นายคาร์ลหยิบเงินขึ้นมา และเขาก็เริ่มนับเงิน ถึงจุดนี้มีใครคนหนึ่งวางมือบนไหล่ของฉันอย่างแรง ฉันหันไปมองเป็นการ์ดคนที่สองจากห้องโถง เขาบอกว่าห้องน้ำไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันรีบตรงไปที่ทางออก แต่เขาจับฉันและลากฉันเข้าไปในห้องทำงานไปหาบอสของเขา เมื่อเห็นฉันโบนี่รีบมาทางฉัน แต่การ์ดก็รั้งเธอไว้ ฉันขอร้องให้ปล่อยฉันไป แต่บอสพยักหน้าให้การ์ดเท่านั้น ด้วยความตกใจ ฉันพยายามจับอะไรบางอย่าง และคว้าเสื้อแจ็คเก็ตของบอสคนนั้นได้ ทันใดนั้นไพ่ทองของคลับโป๊กเกอร์ก็หลุดออกมาจากกระเป๋าเสื้อด้านในของเขา ซึ่งมอบให้ผู้เล่นที่เจ๋งที่สุดเท่านั้น แม่ก็มีเหมือนกัน และฉันก็เกิดความคิดที่บ้าคลั่ง ฉันคว้าไพ่แล้วโยนลงบนโต๊ะไปทางบอส ฉันท้าให้เขามาเล่นไพ่พนันกับฉัน แล้วฉันจะเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดาย ชั่ววินาทีหนึ่ง ฉันสังเกตเห็นดวงตาของบอสที่เป็นประกาย ฉันมาถูกทางแล้ว ฉันเสนอที่จะเล่นเพื่ออิสรภาพของฉันและโบนี่ และยกหนี้ให้เธอด้วย และหากแพ้ เขาสามารถทำกับฉันและโบนี่ได้ทุกอย่าง กาดพยายามห้ามบอสของเขา แต่บอสตกลง และฉันก็นั่งลงตรงข้าม โบนี่สั่นด้วยความกลัวและมองมาที่ฉันด้วยความหวัง ฉันก็กลัวเหมือนกัน แต่เกมเริ่มแล้ว ฉันพยายามจะจำวิธีเล่นโป๊กเกอร์ทั้งหมดจากแม่ และแปลกมากที่ฉันโชคดี ในตอนท้ายของเกม ฉันมีไพ่ที่เจ๋งๆเหลืออยู่มากมาย เหลือไพ่เพียงใบเดียวเท่านั้น แต่เมื่อดึงออกมาความหวังที่จะชนะก็พังทลายลง ฉันเงยหน้าขึ้นมองบอส เขายิ้มและดึงไพ่ที่ดีออกมาอย่างชัดเจน ให้ตายสิ ฉันตื่นตระหนก มือของฉันเริ่มมีเหงื่อออก เขากำลังจะชนะ มันแย่มาก ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกถึงมือของใครบางคนที่เข่าของฉัน โบนี่ ฉันมองเธอด้วยความประหลาดใจ เธอขยิบตาให้ฉัน ฉันมองอย่างระมัดระวัง ฉันเห็นไพ่เอสที่หัวเข่าของฉัน เรารอดแล้ว ฉันวางไพ่ Royal Flush อย่างภูมิใจ แล้วเมื่อเห็นแบบนั้น บอสโยนไพ่ลงบนพื้นอย่างอารมณ์เสีย โบนี่ เรารอด แต่บอสแยกเขี้ยว เดี๋ยวสิ เรามีข้อตกลงร่วมกันนะ แต่การ์ดได้ล้อมเราไว้แล้ว ฉันรีบถอยห่างและรีบวิ่งไปที่สวิตช์ไฟ เมื่อปิดไฟฉันคว้าโบนี่แล้วหนีออกมาจากห้องทำงานทันที เราวิ่งตรงไปที่ทางออกผ่านผู้คนและ slot machine มากมาย เราเกือบจะถึงทางออกแล้ว แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง ฉันหันกลับไปและเห็นบอสคว้าตัวโบนี่ไว้ เธอวิ่งไม่ได้ ให้ตายสิ ฉันอยู่ใกล้ทางออกมาก แต่ฉันทิ้งเธอไว้ในเงื้อมือของเขาไม่ได้ ฉันผลักบอสออกไปจากโบนี่ด้วยกำลังทั้งหมด และจับมือเธอไว้แน่น ลากเธอไปที่ทางออก คนมองเราใหญ่แต่เราไม่สนใจ เราวิ่งออกไปที่ถนน และพวกกาดก็ไล่ตามเรามา เรารีบวิ่งออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่นานพวกเขาก็ตามไม่ทัน และเราก็หยุดพักได้ ฉันโพล่งออกไปว่าดีนะที่สวิตช์ไฟช่วยเราไว้ โบนี่กล่าวอย่างตื่นเต้นว่านี่เป็นเกมที่ดีที่สุดของเธอ จากนั้นเธอก็หยิบไพ่ออกมาจากแขนเสื้อ โบนี่บอกว่าเธอพยายามจะโกงมาโดยตลอด แต่มันไม่เคยได้ผล และฉันก็ทำได้ดีมาก แล้วฉันก็นึกได้ว่าเราเกิดเรื่องเพราะเธอ ยกโทษให้ฉันนะ เธอพูด โบนี่บอกว่าเธอมีปัญหาเรื่องการพนันตั้งแต่สมัยเรียน พ่อแม่ของเธอติดเหล้า และเธอเลี้ยงตัวเองได้ด้วยการเล่นโป๊กเกอร์ และขโมยเงินจากเด็กคนอื่นๆ โบนี่ยื่นเงินของพ่อให้ฉัน เธอสามารถเอามันคืนมาจากพวกเขาได้ และเธอบอกอีกว่าเธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับฉันและพ่ออีกต่อไป เขาไม่ต้องการภรรยาแบบนั้น แล้วโบนี่ก็หันกลับและเดินจากไป ในที่สุดโบนี่ก็ไม่ยุ่งกับเราอีก แต่ฉันกลับรู้สึกไม่สบายใจ หากเธอไม่ได้ตั้งใจจริงๆล่ะ ดังนั้นฉันจึงติดต่อไปหาโบนี่และบอกว่าฉันจะไม่บอกพ่อถ้าเธอตกลงที่จะรับการบำบัดการติดการพนัน และนี่จะเป็นความลับของเรา โบนี่กอดฉัน และฉันก็นึกถึงแม่ได้ บางทีฉันอาจจะรุนแรงกับเธอมากไป ฉันไม่ถามด้วยซ้ำว่าเธอติดพนันเพราะอะไร และไม่ได้ช่วยเธอต่อสู้กับมัน เมื่อเรากลับมาถึงบ้าน พ่อรอเราอยู่แล้ว ฉันให้เงินเขา และบอกเขาว่าโบนี่และฉันพบมันอยู่หลังโซฟา เขามีความสุขมาก และยังบอกว่าดีใจที่เราเป็นเพื่อนกันในที่สุด ฉันคิดว่าบางทีเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้จริงๆในอนาคต ฉันปล่อยให้พวกเขาอยู่ตามลำพัง และตัดสินใจโทรหาแม่ เธอและฉันคุยกันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ฉันขอโทษที่ไม่ได้พยายามเข้าใจเธอเลย แม่รู้สึกขอบคุณที่ฉันให้โอกาสเธอ และเรานัดเจอกัน ฟังดูเหมือนว่าแม่จะร้องไห้ เราทั้งคู่ดูเหมือนพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวเจอกันนะคะแม่